Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะโอ้เช้านี้มีข่าวว่าคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมีคำสั่ง deadline แล้วบอกว่าถนนพระรามสองต้องจบต้องเสร็จภายในมิถุนายนปี หกแปด ค่ะ เออ แต่ทีนี้หลายคนก็บอกว่าทันทีที่เห็นข่าวนี้นะไปนั่งไล่ดูคอมเมนต์เขาบอกสาธุเก้าเก้าเออไม่รู้สาธุทำไมกับอีกอันนึงก็บอกว่ารู้จักถนนพระรามสองน้อยไปมันจะเสร็จได้ยังไงปีหน้า สร้างมาตั้งเจ็ดชั่วโคตรสร้างมาห้าสิบปีแล้ว มันจะมาเสร็จอะไรในปีหน้าอะไม่มีใครเชื่อเลย รวมไปถึงว่าเขาบอกว่าโดยพื้นที่ของพระรามสองแล้วเนี่ยนะยังไงก็ไม่มีวันเสร็จเดี๋ยวก็ต้องทำใหม่สร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวก็พังพังเสร็จแล้วก็ทำทำใหม่แล้วเดี๋ยวก็สร้างสร้างเสร็จแล้วก็ทำแล้วก็ทำแล้วก็สร้างแล้วก็เสร็จแล้วก็พังแล้วก็สร้างวนอยู่แบบนี้ไม่มีจบสิ้นจากถนนเจ็ดชั่วโคตรเผลอๆกลายเป็นถนนเก้าชั่วโคตรเลยเพราะฉะนั้นไม่มีใครเชื่อเลยว่าปีหน้าจะเสร็จหลายคนบอกว่าเดี๋ยวก่อนเขาบอกหรอว่าปีหน้าเขาแค่บอกว่ามิถุนาหกแปดอาจจะเป็นคศหกแปดก็ได้หรือเปล่าไม่ใช่เขาหมายถึงพศนั่นแหละสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเออว่าจะเสร็จแน่นอนแล้วก็บอกด้วยว่าต่อจากนี้ให้ทำการรายงานส่งกระทรวงคมนาคมทุกเดือนไปจนถึงเดือนมิถุนายนปีหน้านะคะทีนี้คำถามก็คือว่าทำไมอ่ะขนาดรัฐมนตรีพูดอย่างนี้ยังไม่เชื่อเลยเหรอเราต้องทำยังไงถึงจะเชื่อบางคนบอกว่าอ้าวถ้าเกิดสมมติรัฐมนตรีพูดแล้วบอกว่าต้องเสร็จถ้าไม่เสร็จผมจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตอันนี้เชื่อแน่นอนแต่ว่าอันนี้ก็แค่บอกว่าอ่ะสั่งให้เสร็จสั่งให้เสร็จแล้วมันจะเสร็จหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูอีกทีคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามิถุนายนปีหน้าจะเสร็จปักหมุดเอาไว้นะคะแล้วปีหน้ามาดูกันเชื่อหรือไม่ว่าปีหน้าจะเสร็จหรือไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ
<laughs>
อาจจะเสร็จก็ได้
อะไรเสร็จ